นิทานสอนใจเทียนแข่งแสงณบ,บ้านหลังหนึ่งชายชราเจ้าของบ้านจุดเทียนไขเพื่อให้แสงสว่างเนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ยิ่งเทียนใกล้จะหมดแท่งก็กลับยิ่งเปล่งแสงสว่างมากขึ้นมันจึงคุยอวดกับเจ้าของบ้านว่าแสงเทียนของข้าสว่างกว่าดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อีกนะักเจ้าเทียนไขพูดไม่ทันจะขาดคําทันใดนั้นก็มีสายลงพัดผ่านมาทางหน้าต่างทําให้เทียนดับวูบลงทันทีเจ้าของบ้านจึงพูดกับเทียนไขว่า ดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นั้นสามารถให้แสงสว่างได้โดยไม่ต้องมีผู้ใดจุดและยากที่จะดับแต่เจ้านอกจากจะต้องมีคนมาจุดให้ติดไฟแล้วยังให้แสงสว่างได้ไม่นานแค่สายลงวูบหนึ่งที่พัดมาก็สามารถดักเจ้าได้แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าได้หยิงทนนงตนไปนักเลยเจ้าถิ่นไขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรู้หน้าที่ของตนเองและอย่านำตนเองไปเปรียบกับผู้ใด